เฮ้ย เจ้าห่าอะไรจ้า ไปทางไหน มานำกันแต่เช้าเลย เข้าป่าไม่แซ่ม้อยฮ้องก็บ่ขาน เฮ้ย นั่งถ่าลาวอยู่ทางนี่ล่ะ ฮ้อนก็ฮ้อน เมื่อยก็เมื่อย วัดประดับ
รายการนะพี่น้องเอ้ย พี่น้อง
เอ๊ะ ว้าย มา มา หมูแดงมาแต่ไสน้อนี่ ว้าย เบิด อีหมูผูก ไอ้ต้นก็มุ้ยหมูแดง มันมาแต่ไสอ่ะ เอ้า วู้ ตาย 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 อีหมูข่อยพี่น้องเอ้ย
มีบ่น้อหลอนนี่ เอ้า
ฮะ
เห็ดบ่ยาย
เอาตัว ไปแห้งอยากอยู่
อยากเอาตัว เจ้าให้นี่ เอ้า
มาพี่สัตว์ เอามาฟ้าพี่
เอาสิไปเฮ็ดหยังคุณ เอาอยู่นี่ก็เลยตัวนี้
โอ้ย อายคนตัวเนาะ
เก็บให้นี่
เก็บ
โอ้ย เห็ดนี่แหม เห็ดนี่แหม นี่ นี่ นี่
<laughs>
โอ้ย
ไปก็ว่าเฮ็ดได้ยินเนาะ
คิดแต่แนวเดียวเนาะเจ้าหั่น โอ้ย บ่ให้ซะดอก
โอ้ย มันจากอายจะเนาะบัดนี้
ไปก็ได้
ผัวเอามากเอาบ่อยฉันไม่ว่า ได้ทุกท่าทุกวันฉันยิ่งดี ดีกว่าผัวไม่เอาไหน ผัวอัปรีย์ ผัวแบบนี้อย่าเอาไว้ทำพันธุ์เลย
โอ้ย ไผสิเอา แต่ละมื้อเที่ยวแต่จ่มน่ารำคาญ นมกะยาน หน้ากะเขียวเหี่ยวคือผี
วายไผวะ เบิ่งกันนะ เบิ่งกันนะ ไผคือผี ไผคือผี เฮ้ย ต้นละขึ้นออนแอร์เลย
อ้าว ฮะ
แม่นจะมาแต่ไสเด้อพ่อใหญ่
โอ้ย กะมาแต่นาพุ้นล่ะ
โอ้ย ข่อยว่าสิมาซื้อผักนำเจ้าซั่นเด้
ผักบ่
เออ
มีอยู่ ว่าแต่เจ้าสิเอาผักหยังล่ะ
ข่อยอยากได้ผักชี มีบ่ล่ะ
ผักชี เออ มี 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 มี
กำเท่าไหร่ล่ะ
กำละ 10 บาท
อ๋อ
เอา
เออ ข่อยเปลี่ยนนะซั่น ข่อยอยากได้ผักกาด มีผักกาดบ่
ผักกาดก็มี
มีติ
เอาบ่
คันซั่นน่ะ ข่อยอยากได้ผักกะเดาแหมพ่อใหญ่
โอ้ เนาะ
มีบ่ล่ะ
ผักกะเดาก็มี เอาบ่ สิเอาให้นี่
โอ้ย ข่อยเซาเอาแล้วแหละพ่อใหญ่ ข่อยอยากได้ผักมิกแหม
ผักมิกอยู่ไส
มากินกับป่น
มากวนประสาทกูแต่เช้าแท้เนาะมื้อนี้ มีแต่ผักพ้านี่แหละ เอาบ่
โอ้ย เจ้าก็ได้เนาะ
เนาะ
ไปก่อนดอก